สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ มิวใน channel Milk Mu นั่นเอง วันนี้เราจะมาทำอะไรเกี่ยวกับ Mother แน่นอนนะคะ ก็คือวันนี้เราจะมาแจกสกุชชี่อิคิรุนี่นี่เองอิคิรุแพะ เป็นแกะเนาะเออใช่ กลิ่นหอมมากนี่เนาะไม่มีตำข้างหลังไม่มีตำหนินะคะ แต่ข้างหน้ามี แต่เราแจกเลยนะคะ แต่เราขอส่งเป็นแบบรทบทุกพัสดุเลยนะคะ แม้เราจะจัดกิจกรรมไหนเราขอส่งเป็นแบบรทบทุกพัสดุเลยนะคะ ยกเว้นคนพิเศษนะคะ คนพิเศษที่เราอาจจะส่งเป็น EMS ให้ก็อาจจะเป็นน้องพลอยนะคะ น้องปอย น้องปอย น้องปอยนะคะ เพราะว่าน้องปอยเราคุ้นเคยกันดี และอีกอย่างหนึ่งพี่ส่งพัสดุให้น้องช้ามากก็คือ พอพี่ส่งให้น้องช้าใช่ไหมมันก็ต้องมีอะไรตอบแทนหน่อยก็คืออาจจะส่งให้เป็น EMS ก็ได้นะคะ เพราะว่า น้องเขาแบบนิสัยดีนะ โอเค กิจกรรมนี้ไม่ได้เล่นใน YouTube ไม่ได้เล่นใน Facebook นะคะ เล่นใน Instagram ค่ะสำหรับคนที่มี Instagram นะคะ เข้าไปในที่ค้นหานะคะ แล้วพิมพ์ว่า crystal_ting big bang นะคะ เดี๋ยวจะให้ชื่อ Instagram ไว้ใต้คอมเมนต์และก็ใต้คลิปเลยนะคะ แล้วกติกาก็จะอยู่ใต้คลิปด้วยนะคะ แล้วก็ใต้คอมเมนต์นะคะ มาร่วมเล่นเยอะๆนะคะ คือกิจกรรมนี้จะเล่นใน Instagram เป็นครั้งแรกของ Channel นี้ Channel Milk Mu นั่นเอง Crystal crystal_tingbig bang นะคะ Crystal_ting big bang นั่นเองนะคะ เข้าไปแล้วไม่ต้องตกใจนะคะทำไมถึงต้องบอกว่าไม่ต้องตกใจ ก็คือ Instagram ของมิวนั้น มันไม่ได้เป็นภาษาไทยนะคะ มันจะเป็นภาษาเกาหลีนะคะ ตรงข้างล่างเนี่ยนะคะ ที่มันจะบอกข้อมูลข้อความสถานะใช่ไหมอย่างเช่นต่างๆ อะไรแบบนี้ แต่ของมิวมันจะไม่ใช่ภาษาไทยนะคะ มันจะเป็นภาษาเกาหลีปนอังกฤษนะคะ ภาษาไทยเราจะไม่มีอยู่ในอินสตาแกรมเลย คนที่กดติดตามอินสตาแกรมมิวนั้นไม่ใช่คนไทยนะคะ มีคนไทยแค่เพื่อนเท่านั้นประมาณ2คนนะคะ ที่เหลือคนต่างประเทศหมดเลยนะคะ ก็เลยต้องเอาเป็นภาษาเกาหลี เพราะว่าคนเกาหลีส่วนใหญ่จะมากด follow นั่นเองจึงเพราะว่าเราโพสต์รูปต่างๆ ก็เป็นรูปดาราเกาหลี แล้วก็พิมพ์ภาษาเกาหลีไปนะคะ สมมุติเราไปกินสลัดใช่ไหมเราก็จะพิมพ์ภาษาเกาหลีไปเป็นคำว่าสลัดนั่นเองนะ อย่างเช่นเราไปดื่มน้ำเปล่าแล้วก็จะเขียนว่ามุนเป็นภาษาเกาหลีเจ๊ กิจกรรมนี้มีชื่อว่า Mother Day นั่นเอง กิจกรรมวันแม่ <laughs> เอาล่ะ เดี๋ยวมาดูกติกานะคะ 1เราก็จะโพสต์รูปแจกสกุชชี่ชิ้นนี้ แล้ว จะเห็นว่ามันจะมี แบบไอที่แบบให้คอมเมนต์ใช่ไหมกดเข้าไปเสร็จแล้วก็พิมพ์ชื่อเล่น ID Line ในลงไปใน Instagram ของมิวเสร็จแล้วก็เขียนคอมเมนต์ว่าคุณทำดีเพื่อแม่ เอ้ยคุณทำดีกับแม่ สิ่งใดบ้าง อย่างเช่น ไม่เอาดีกว่าเนาะ เพราะว่าทำดีมันง่ายไป เราก็จะเขียนความในใจเกี่ยวกับแม่ว่าคุณอยากจะบอกแม่ว่าอะไร สมมุติ มิวเข้าไปในอินสตาแกรมของมิวเอง เสร็จแล้วก็พิมพ์ในคอมเมนต์ชื่อเล่นชื่อมิว ID Line ว่ามิวสลามช็อป พอพิมพ์เสร็จปุ๊บ พิมพ์ว่าคุณทำดี คุณทำอะไรตอบแทนแม่มั่ง อย่างเช่น ตั้งใจเรียนอะไรแบบนี้ หรือความในใจก็บอกว่าหนูรักแม่มากๆ นั่นเองนะคะ ใครเขียนความในใจ ได้ดีที่สุด ซึ้งที่สุด รับไปเลยนะคะสกุชชี่ชิ้นนี้ หรือบางทีอาจจะเปลี่ยนก็เดี๋ยวลองดูอีกทีอาจจะเปลี่ยนเป็นของแท้มีแท็กอะไรแบบนี้เนาะ อาจจะเป็นสกุชชี่ Hello Kitty ปี 2009 ก็ได้นั่นเองนะคะ ก็ต้องติดตามกันดูนั่นเองนะคะ คือให้เขียนความในใจว่า คุณมีความในใจอะไรที่ คุณอยากจะบอกแม่บ้าง คนไหนที่เขียนแล้วซึ้งที่สุดแล้วดีที่สุดรับไปเลยนั่นเองนะคะ แล้วก็ต้องขอโทษมาณที่นี้ด้วยนะคะ น้องปอย เดี๋ยวพี่จะส่งให้วัน จันทร์กับวันอังคารนะคะ และก็ต้องขอบคุณสำหรับ Subscribe 2,300 ซับนั่นเองนะคะ ถ้าไม่มีวันนี้เงินก็ไม่เข้ากระเป๋าหรอกค่ะ อันนี้เป็นกระเป๋ามิวเอง คือ ทุกท่านนะคะที่สนับสนุนมานะคะ ตอนนี้เงินก็เยอะมากเลยเป็นจำนวนเท่านี้นั่นเอง คือแม่มิวบอกให้มิวเก็บเงินส่วนนี้ไว้นั่นเองนะคะถามว่าเป็นเงินส่วนอะไร เป็นเงินส่วนที่น้องๆร่วมกันซื้อสกุชชี่และก็สลามของมิวนั่นเองใช่ไหมตอนนี้นะคะเงินของเรานะคะก็ได้เป็นจำนวนประมาณ 10,000 กว่าบาทแล้วนะคะ เพราะว่าน้องๆร่วมกันซื้อแล้วก็ร่วมกันไอ้นี่นั่นเองนะคะ ก็อาจจะดีมาก แต่ตอนนี้เป็น วงเงินใหม่ล่าสุดนะคะ ประมาณ 2,000 อยู่ในกระเป๋า นั่นเองนะคะ ก็ กระเป๋ามิวก็จะมีอันนี้มาด้วย อันนี้ไม่ได้อวดนะคะอันนี้มาจากฝีมือน้องๆโดยเฉพาะเลยนะคะ ที่มาร่วมซื้อสลามแล้วก็สกุชชี่ของมิวนะคะ แบบกันเหมามาก อันนี้ก็จะเป็น GD GD <laughs> ก็ในกระเป๋าของมิวสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือปากกาแล้วก็ดินสออะไรต่างๆนานา แล้วก็อันนี้รูปนักเรียนก็ปล่อยมันไปนะคะ และในกระเป๋ามิวที่ขาดไม่ได้ก็จะเป็นสิ่งนี้เลย Big Bang เราก็ต้องพกติดตัวไว้ตลอด <laughs> โอเคก็ช่างมันนะคะ น้องๆ ขอขอบคุณน้องๆนะคะ ที่มาสนับสนุนการซื้อสกุชชี่และการซื้อสลามนะคะ บางคนนะคะ น้องๆ บางคนโอนมา มีทิปให้ด้วยนั่นเองนะคะ อย่างเช่น สมมติว่าสกุชชี่นี่มันทั้งหมดเหมาหมดเลยนะ สมมุติเหมาหมดเลย ก็ทั้งหมด 200 กว่าบาทแล้วเขาก็ทิปมาให้เป็น 500 แล้วก็ไม่ต้องทอนนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ วงเงินส่วนนี้นะคะ เราก็กำลังจะปรึกษาการ์ตูนนะคะว่าตอนนี้บิ๊กซีเขากำลังจะอะไรนะ รับบริจาคเงิน 17,000 ใช่ไหม 17,000 บาทเนาะเราก็แบบเอ้ยน่าสนเนาะเดี๋ยวจะรวมเงินกันนะคะ ก็ขอขอบคุณน้องๆทุกคนเลยนะคะ ที่ทำให้พวกเรามีได้มาถึงวันนี้นะคะ แล้วก็มี เงินจ่ายให้ตากล้องด้วยนะคะ แล้วก็บุคคลอื่นๆอีกมากมายนะคะ อย่างเช่นเกลวี่นั่นเองนะคะ เป็นเพื่อนรัก สุดสนิทสุดสนมนะคะ บางทีเราก็มีเลี้ยงขนมกันบ้างใช่ไหม เราก็มีวงเงินส่วนนี้นั่นเองนะคะ พอน้องๆนั่นเอง ถ้าไม่มีน้องๆ วันนี้ก็คงไม่เกิดขึ้นหรอกนะคะ ขอขอบคุณและขอขอบคุณแทนทีมงาน Milk Mu ทุกๆท่านทุกๆคนด้วยนะคะ กิจกรรมที่จัดมา สำหรับพัสดุนะคะที่ส่งไปช้าหรือว่ายังไงก็ต้องขออภัยเป็นอย่างสูงนั่นเองนะคะ คือ ของพัสดุของน้องปอยนะคะ พี่จะส่งไอ้นี่ไปชื่อที่อยู่ไปสอง ที่อยู่พี่นะสองบ้าน บ้านสองหลังก็จะมีที่อยู่หลังจริง ที่อยู่บ้านหลังจริง ๆนะคะ ก็จะอยู่ในพัสดุของน้อง แต่ที่อยู่ปลอมๆนะคะ ก็จะอยู่นอกพัสดุนะคะ ที่อยู่ปลอมๆนี้ก็คือ เป็นบ้านหลังที่สองนั่นเอง ก็คือเราจะไม่ค่อยอยู่เท่าไหร่ เราจะอยู่หลังแรกมากกว่า ก็ ขอบคุณนะคะสำหรับ ทุกคอมเมนต์ดีๆ ทุกไลค์ดีๆ หรือว่ามีคนแบบอาจจะมีมาด่าบ้างหรือแบบหรืออะไรแบบนี้นะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็ถือว่าเป็นบทเรียนอันสำคัญนั่นเอง แล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านถ้าไม่มีทุกคนหรือไม่มีอะไรที่มาติดตามก็คงไม่มีถึงแบบนี้นั่นเองนะคะ เพื่อเป็นการขอบคุณสิ่งที่ทุกคนขอมาก็คือ ยังไม่หยุดคอมเมนต์เลยนะคะ ก็คือ เป็นสิ่งที่ทุกคนขอมาก็คือเมื่อไหร่จะปล่อยสกุชชี่นั่นเองนะคะ เร็วๆนี้แน่นอนค่ะจะมีสกุชชี่มาปล่อยนั่นเองนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย